สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคน มื้อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องเฮ็ดกินอีกแล้วเนาะ มาเบิ่งผักยายดาว เบิ่ง มีผักกูด ผักกันจอง ผักกันจองงามงามพี่น้อง แล้วก็ยอดผักกระโดน ยายดาวสิมากินกับป่นเด้อจ้ะ ยอดผักกระโดน ผักกำละสิบบาท ยายดาวซื้อมาจากตลาดคลองเตยเนาะ อันนี้ก็ยอดบักตูมแขก งามบ่พี่น้อง ผักพื้นบ้านเรา นี่ยอดสะเดา อ่อนอั่วรั่วดีขนาดพี่น้องเอ้ย งามคักนี่ อันนี้คือ อั่น ลูกของ อั่น แตงไทยอ่อนเนาะจ้ะ แล้วก็มี อั่น ลูกเนียง บักเขือตอแหล ปะ บัดนี้ยายดาวมาต้มน้ำปลาแดกเนาะ อันนี้คือต้มน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ตำป่นปลาดุก ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาร้าซะก่อน ต้มแบบบ้านบ้านเลยบ่ต้องใส่อิหยัง พริกยายดาวก็คั่วแล้ว คลิปนี้แบบว่า อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งหมดทุกขั้นทุกตอนเด้อจ้ะ เวลามันมีจำกัด นี่ลูกเนียงข้อย ข้อยอยากกิน ผักนี่ยายดาวก็ล้างมา อันนี้เตรียมจะลวกจ้ะ ก็แบ่งไว้กิน กำลังสิปอกไอ้นี่ลูกเนียง ปอกได้สามลูกแล้ว มาจ้ะ มาตำพริกเลยบัดนี้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ รวบรัดตัดตอนเอาเลย สิป่นปลาดุก ปลาดุกก็แกะเอาแต่เนื้อแล้วเรียบร้อย ปิดเสียงไว้เด้อจ้า อันนี้เอาเสียงพากย์ทับเอา คือเขาเจ้าเปิดเพลงดัง เทิงเสียงรถ เทิงเสียงเด็กน้อย แตกสวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ อั่น พากย์เสียงทับเอา ใจจริงก็อยากให้ได้ ได้ ได้ยินเสียงแบบเวลาเราเฮ็ดอีหลีอะเนาะ มันจั่งสิแบบธรรมชาติแม่นบ่ โดนแล้วบ่ได้กินป่นปลาดุกอะพี่น้องเอ้ย มาปรุงเครื่องกันโลด ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแดกนัวนัวจ้ะ น้ำปลาแดกต้ม <laughs> เทลงโลดล่ะ อืม รั่วรั่วขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกมันน้อยโพดบ่เด้อ ยายดาวสิเพิ่มน้ำใส่อีกก่อน เสร็จแล้วป่นปลาดุกของเราจ้า บัดนี้เราก็สิมาใส่ อั่น ใบแขวเลื่อยกับต้นหอมเนาะจ้ะ นี่ ใส่ต้นหอมไปเลย โอ้ย นัวขนาดพี่น้องเอ้ย ข้นดีขนาด ปลาดุกสามตัวสี่ตัวป่นใส่ อืม มาเด้อ ตักข้าวมาเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หาพาออกแล้วบัดนี้ หาพาข้าวออกแล้ว เบิ่งแหน่ผัก ผักของเราก็นั่นล่ะ บักเขือ บักแตง ลูกเนียงเนาะ อืม ผักลวก มื้อนี้ก็ผัก เอ่อ ผักกูด ยอดผงชูรส ยอดบักตูมแขก ยอดผักกะโดน กินกับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า